สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมานำเสนอการใช้โปรแกรมของเรานะครับ ก็เริ่มจากการเปิดโปรแกรมเลย แล้วก็ขออนุญาตรันโปรแกรมก่อนนะครับ เนื่องจากการรันโปรแกรมใช้เวลาค่อนข้างนานนะครับ ก็มาเริ่มกันที่เรากดรันตั้งแต่เซลล์แรกลงมาเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นเซลล์ที่พิเศษหน่อย ก็คือจะเป็นการเข้าถึง Google Drive ของเรา แล้วก็อนุญาตไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็อันนี้ก็คือเป็นโปรแกรมจริงของเรา เราจะมี2ที่ที่เราจะต้องเปลี่ยนนะครับ ก็คือตรง weight ก็คือจะเป็นให้เรากรอกไฟล์ให้กรอก path นะครับ แล้วก็ให้กรอก path ของรูปภาพที่เราต้องการที่จะตรวจจับ อันนี้เป็น path ของ weight นะครับ อันนี้เราใช้ทั้งหมด 11 รูปนะครับ แล้วก็อย่าลืมเปลี่ยน path ตรงนี้ด้วยนะครับ ซึ่ง path ตรงนี้ก็คือต้องอ้างอิงจากตรงนี้นะครับผม แล้วก็สามารถรันไปเรื่อยๆ แล้วก็สามารถนับจำนวนออกมาได้นะครับ นี่ก็จะเป็นตัวอย่างรูปภาพที่สามารถ detect ออกมาได้ นี่ก็คือจะมี Phacus Euglena แล้วก็ Trachelomonas นะครับ แล้วก็จะมีค่าความที่ข้างหลัง ซึ่งเดี๋ยวรายละเอียดจะอธิบายให้ภายหลังในคู่มือนะครับ ก็การอธิบายคร่าวๆก็ประมาณนี้ครับ